จะต้องหันตูดมานั่งไง เอาเร็วๆ ไม่ต้องหันตูดมานั่งใกล้อาจจะหันตูดมานั่งตากอีกโอ้ นั่งตรงนู้นน่ะดีแล้ว อะ ที่ก็แคบเดี๋ยวร่วงลงไปอะไรเนี่ยต้องมานั่งใกล้อย่างเงี้ย ดู ดู ดูดิต้องมานั่งเงี้ย เออ หันไม่ได้ที่อ่ะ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 ไม่ได้ที่อ่ะ จะมานั่งใกล้ให้ได้อ่ะ หมาแม่เอ้ย ไม่อยู่ก็คิดถึงใช่ไหม หนูก็คิดถึงแม่ <laughs> เอ๊ะ มันก็จะไปไหนไปอ่ะก็